สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูตอนนี้เราอยู่กันใน map Driving Empire นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อรถสุดเท่คันหนึ่งนะครับ ใบ้ให้ว่าเป็นก็อดซิลล่า <laughs> ทุกคนน่าจะรู้นะครับ นั่นก็คือตาดานเจ้าคันนี้เลยจ้า ทุกคนครับ 1992 NasmoGTR นะครับเงาแวบสีดำมาเลยนะฮะ หรือชื่อในชีวิตจริงนะครับ Nissan Skyline GTR R32 ปี 1992 นะครับ รถญี่ปุ่นนะครับ แบบนี้เลย Handling ก็ไม่ค่อยดีเนาะ 29%นะครับ ความเร็วสูงสุดเครื่องเดิมเขาอยู่ที่ 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปในชีวิตจริงให้ดูนะ กับเจ้า R32 คันนี้ โอ้โห สวยนะ ให้ดูสีขาวแล้วกันนี่ เอาละครับทุกคนฮะ แล้วเจ้ารถคันนี้เนี่ยมัน Explode ได้ด้วยนะครับ 3 2 1 โอ้โห ดูครับทุกคนครับ เป็นไงฮะ เครื่อง RB26 นะ <laughs> นี่ทำมาเหมือนมากนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะให้สตาร์ทเครื่องสักนิดหนึ่งครับ ฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกัน 3 2 1 โอ้โห เป็นไงครับ นั่นแค่เสียงสตาร์ทเครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ โอเค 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 เสียงอย่างซิ่ง เอาละครับผม เดี๋ยวเราจัดคันนี้เราไปแต่งซิ่งกันเลยแล้วกันเนาะ 34,000 กว่านะครับเนี่ย อ่ะ purchase เลย yes อ่าเรียบร้อยครับทุกคนซื้อมาแล้วยาฮูทุกคนสวยนะขนาดยังไม่ได้แต่งนะเนี่ยยังจ้าบขนาดนี้นะครับ เปิดกระโปรงโชว์ เปิดทั้งที่เปิดไปแล้วจะโชว์ทำไมอีกเนาะ <laughs> ชอบไงชอบไงนะครับ เดี๋ยวจะ burn ยางให้ดูด้วยนะครับ 3 2 1โอ้โหทุกคนเป็นไง อย่างแน่นอย่างแน่นควันท่วมๆอย่างนี้นะครับไปโอ้โหเป็นไงครับ ออกตัวรับตัดนี่ โอ้โหชนไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปแต่งซิ่งกันเลยนะฮะ มาครับผมเราก็มาใส่ performance ก่อนเลยนะครับ ใส่โช้คก่อนเลยนะครับ low นะครับ ต้องเตี้ยๆเข้าไว้นะครับ ใส่มา 5,000 นะครับผม มาต่อกันที่ Engine แล้วกันฮะ Drag Engine นะครับ ตัวแรงครับ 45,000 อีกแล้ว โอ้โห อย่างแพง แล้วก็ Aspiration นะครับ Super Charge ไปเลยครับ หรือจะเอา Twin Turbo ดี คือ Twin Turbo เนี่ยมันจะได้ High Torque นะครับ ก็คืออัตราเร่งรอบมันจะมาไวขึ้นใช่ไหม แต่ Super Charge มันจะได้รอบปลายใช่ปะนะครับ มันเป็น Low Torque เนาะ เออเหมือนมันจะไหลปลายอะไรในแนวนี้เนาะ เอาอะไรดีว่า ลองใช้ Twin Turbo กันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนฮะ อันนี้เลย 35,000เนาะ เหยียบทีมีหน้าหงายอะไรอย่างนี้นะ จัดมา yes เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็นเบรกนะครับ เราก็จะใช้เป็น race brake ตัวนี้จัดมา แล้วก็ยางนะครับ Insane Grip ก็คือโคตรจะหนึบนะครับ 3,400 เรียบร้อยนะฮะ drivetrain ระบบขับเคลื่อนผมใช้เป็น rear wheel drive แหละของเดิมมาดีแล้วนะครับ เท่ดี แล้วก็ boost นะครับ เราใช้เป็น premium boost อยู่แล้วเนาะ ก็กดมาได้เลยนี่ โอ้โห Super Nitro นะ เอาละครับ Performance ของเราแต่งเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ มากัน Appearance เลยนะ รอบนี้เราจะมาใช้เป็น skin กันแล้วกันเนาะ รอบที่แล้วเราใช้เป็น Primary Color ไปนะครับ ก็คือ Wrap นะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะเอาลายอะไรดีนะครับผม Diamond Disco นะครับ เป็นยังไง หรือว่าจะเป็นลายไม้ล่ะรถหรืออะไรเนี่ย <laughs> มาแนวไม้เฉย Galaxy เขาก็มีนะครับ โอ้โห ลายนี้เหมือน Vehicle Legend เลยเนาะ เออ Galaxy นะครับ แพงด้วยดิ โอเคทุกคนเราใช้ลายถูกๆพอแล้วนะครับ นี่เลยจ้า Circuit ก็พอนะครับ12,000นะฮะ โอเค ใช้ลายนี้ก็พอนะ เดี๋ยวเงินหมดนะครับ ใช้ลายแพงไม่ได้เงินไม่พอ เอาละครับ แล้วเราเปลี่ยนสีมันได้ป่ะ ขอดูความเปลี่ยนความเงาได้ป่ะ โอ้ยได้ด้วยทุกคนอย่างเท่ดู เอาละครับผมและผมก็จะใช้เป็นสีนี้เลยนะครับ แล้วก็เงาเงานิดนึงนะ ประมาณนี้เนาะ ออกแนวมะนาวมะนาวเนาะ แล้วก็มากันที่ล้อนะครับ ก็มาใช้สีกันก่อนเลยนะ ว่าจะดูเป็นสีอะไรดีนะครับ และผมก็ได้ตัดสินใจใช้เป็นสีนี้เลยนะครับ ทุกคนฮะ ออกแนวเขียวๆนะครับ เรียบร้อย มากันที่ริมท้ายนะครับ จริงๆล้อเดิมเขาก็สวยแล้วเนาะ เออ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนเนาะเพื่อความเฟี้ยว เอาละครับ และผมก็ตัดสินใจเลือกเป็น Weld Classic นะครับ อันนี้นะ มันเป็น two-tone นะทุกคน คือตัวขอบล้อเนี่ย มันจะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ข้างในเป็นสีเขียวที่เราทำมาเงาๆเนาะ เออ เท่ดีนะครับ 9,250 นะครับทุกคน โอ้โห แพงปะก็โอเคนะ ไม่ถึงหมื่นนะ จัดมาแล้ว เงินจะหมดแล้วนะครับ มากันที่ body kit โอ้โห มี body kit ได้เหรอ 15,000ทุกคนเงินไม่พอปะแล้วใส่แล้วเป็นไง ขอดูหน่อยนะ โอเคครับ เหมือนว่ามันจะอ้วนๆขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง stop preview นะครับ มันจะเป็นโป่งอ้วนๆออกมานะ ยังไม่ใส่นะ เดี๋ยวดูสปอยเลอร์ก่อนราคาเท่าไหร่ สปอยเลอร์1,500ใช่ปะ preview หน่อย โอเคครับ สปอยเลอร์ก็จะดำๆแบบนี้นะ จริงๆ ก็แทบไม่ต่างกับของเดิมเลยเนาะ มันก็แค่มีดำๆเข้ามานะใส่มาก่อนละกัน1,500เองเนาะ แล้วก็ body kit เราก็ใส่ได้นะครับ15,000นะ ใส่มาแล้วกันนะครับ นี่ ดูอ้วนๆขึ้นนะทุกคน แล้วก็สีเบรกคาลิปเปอร์เนาะ ก็ต้องเงาๆด้วยนะครับ เอาสีอะไรดี สีน้ำเงินไหม ต้องสีสว่างๆหน่อยนะ เอาละครับผมสีแดงนี่แหละนะครับ จี๊ดจ๊าดดี มากันที่สีโคมนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นสีล้อนะทุกคนครับ นี่ สามารถเปลี่ยนสีโคมตรงล้อได้ เอ้ยเท่ว่ะ เอาเป็นเงาๆนะฮะ นี่เลยครับ ผมใช้เป็นแนวๆนี้เลยนะครับ ขอบเขานะครับ ชมพูชมพูแดงๆอย่างนี้นะ แต่รู้สึกว่ามันกลมเกินไปกับสีเบรกเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเบรกดีกว่า โอเคครับ นี่ผมเปลี่ยนสีเบรกมาเป็นสีม่วงนะครับ แบบนี้เลย เฉียบ มากันที่สีภายในเปลี่ยนได้ด้วย แต่มองไม่เห็นนะดิ ลองดูสีขาวนะครับ แล้วก็เอาเงาๆด้วยนะ นี่ <laughs> สีน้ำเงินดีกว่านะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ สวยงาม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ Police Mode ไม่มีอะไรนะครับ เปลี่ยนป้ายเพจนิดนึงมา torry ก็พอนะครับ 1,000 อาฮ่า เรียบร้อยนะครับผม วู้ฮู้เป็นไงครับ ดูทุกคนอย่างแจ่มอย่างจี๊ดนะครับมา burn ยางให้ดูเลยนี่ <laughs> อย่างแรง อย่างพุ่งนะครับ ดูล้อเขา เฟี้ยวมา ไปเลย โอ้โห ออกตัวรอบตัดทุกคน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเนี่ย โอ้โห ท้าทายตำรวจนะครับตรงนี้อยู่หน้าสถานีตำรวจเลย โอเคโชว์เครื่องเลยมา Open นี่เฮ้ยทุกคนเหมือนเครื่องมันสวยขึ้นว่ะพอเราเปลี่ยนลายอะนะครับ ดูเครื่องเห็นชัดขึ้นเป้าดีงามพระราม8มากครับทุกคนฮะอันนี้ให้ดูกับแสงแดดเลยนะดูดีว่ะเปิดประตูด้วยนะครับนี่อีกข้างนึงเอาละฮะเห็นชัดเจนมากนะครับเข้าไปดูข้างในกันหน่อยมาโอ้โหนี่แดชบอร์ดเขานะครับผมสวยงามนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปแข่ง drag กันเลยแล้วกันนะครับ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Drag Race Sprint R32 เจอกับ Lambo โอ้โหข้ามรุ่นอีกแล้วครับทุกคนฮะเดี๋ยวรู้เลยนะครับ Lambo นะครับ Lambo ก็ Lambo เหอะ3 2 1ไป R32 เครื่องจัดเต็มอะ Lambo ก็ Lambo เหอะเอาดิเนี่ยชนะตอนแรกก็ยังดีวะถึงตอนสุดท้ายจะแพ้ก็ตามเนี่ย โอ้โห เกือบชนะว่ะทุกคน เขาต่อให้เรานิดนึงเนาะตอนออกตัวเขาแบบว่ายังไม่กดคันเร่ง จบไปที่ 7.7 วินะครับ แรงนะ แรงนะแรงนะ เกือบชนะ Lambo นะ แค่เกือบนะ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Highway Race Sprint นะครับรอบนี้เจอกับอะไรเนี่ยเชฟโรเลตเหรอคาเมโลหรือเปล่านะครับไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ3 เอ้ย5 5โทษที4 3 2 1ไปเจ้าไปก่อนไม่รอแล้วนะ เขากับเราใครแรงกว่ากันทุกคนเฮ้ยไม่ได้เปิดไฟอ่ะเปิดไฟหน่อย ผมไม่รู้ว่าเขากับเราใครแรงโอ้เขาแรงกว่าเราเยอะเลย <laughs> ทุกคนความเร็วจะตันแล้วใส่ supercharge ดีกว่านะครับ เทอร์โบไม่ดีนะครับอันนี้288เองอะ โอ้ไม่น่าเลยเราโอเคครับเอาใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมไปใส่ supercharge แล้วก็มาลงใหม่นะว่าความเร็วจะดันไปถึงเท่าไหร่นะตอนนี้มันช้าไปอะนะครับ300นิดๆเองเอาละครับผมกลับมาที่โชว์รูมเรียบร้อยนะครับเพื่อมาใส่ supercharger แล้วก็ฟาร์มเงินมาแล้วด้วยโหยวิ่ง circuit race ไป1รอบตาเลือกอะไรทุกคนใส่มาครับ supercharge 42,000นี่ครับจะไหลไปแล้วก็แรงกว่าด้วยนะใช้อันนี้ดีกว่านะทุกคนจบๆนะ supercharge นะครับไหนๆก็มาแล้วขอเปลี่ยนสีด้วยแล้วกันเราก็จะเอา wrap ออกนะครับไม่ค่อยชอบ wrap นะผมรู้สึกว่ามันไม่สวยนะสีเดิมมันเงาๆมันสวยดีนะครับก็จะขอใช้เป็นสีอะไรดีนะ นี่เลยจ้าทุกคนครับสีเขียวเงา 0.65 นะครับแบบนี้เลยโอ้โหจี๊ดจ๊าดว้าวทุกคนผมรู้สึกอย่างนี้ดูสวยขึ้นกว่ามีลายเยอะเลยแฮะโอ้โหมาเบิร์นยางเลย <laughs> เปิดไฟหน่อยไหมเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน มา ออกตัวรอบตัดออกตัวรอบตัด3 2 1โอ้โหชอบมันจิ้ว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 มากเลยนะทุกคน และโอ้ยอะไรเนี่ยกำลังจะเฉิดฉายเลยมาชนตรงนี้ก่อน <laughs> กำลังจะกดไนโตรโชว์ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเป็นไง แรงขึ้นเยอะนะครับ มาในโตมา น่าจะมี300กว่าหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยทุกคนมันความแรงเท่ากันเลยนี่หว่า ความแรงไม่ต่างกับเทอร์โบเลยอะเอ้ามันคือยังไงเนี่ย มันทำไมมัน supercharge แล้วทำไมมันไม่ต่างล่ะในโต เออไม่ต่างจริงครับ หรือว่าเราลืมกดใส่หรือเปล่า นี่ครับเบรกยางเราโคตรดีนะรถไม่ไหลรถไม่เลี้ยวเลยเนาะเอาละครับผมทุกคนผมขอสรุปเลยนะเจ้าคันนี้นะครับไม่ว่าจะใส่ supercharge หรือว่าเทอร์โบ twin turbo เนี่ยความแรงไม่ต่างกันเลยนะครับผมได้ลองเอาไป test ใน drag race มาแล้วนะครับโดยการใส่ทั้งคู่แล้วก็ดูเวลานะครับซึ่งเวลาออกมาไม่ต่างกันเลยเออแล้วเราจะไปเสียเงินซื้อ supercharge เพื่ออะไรนี่ผมก็เลยใส่เป็นเทอร์โบมานะครับในตอนนี้แล้วผมก็ลองใส่ all wheel drive ด้วยนะครับขับเคลื่อน4ล้อกับ2ล้อว่ามันจะเกิดความแตกต่างไหมก็ไม่แตกต่างนะแปลกมากเลยเนาะ Ladies and gentlemen และในตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Highway Race Sprint อีกครั้งนะครับ take ที่ 2 นะ รอบนี้เราเจอกับซุปเปอร์คาร์อีกแล้วนะ <laughs> Koenigsegg นะครับผม โอ้โห ขอเจอแบบรถบ้านๆอย่างเราบ้างไม่ได้หรือไง ไปจ้อ ยังไงก็ไม่ชนะนะฮะ นู่นมานู่นแล้วทุกคน โอ้โห แล้วรถเราความเร็วถือว่าน้อยนะคันนี้นะครับ 289 เองอะตันแล้วอะ <laughs> เฮ้ยน้อยว่ะ โอ้ไปนู่นแล้ว รู้สึกว่าจะน้อยกว่า BM ที่ผมเคยทำไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เหมือน BM จะวิ่ง 300 นะ อันนี้เนี่ยดูกดในตัดก็เนี่ยวิ่งประมาณเนี้ย330 340เนี่ยนะครับ 340 เห็นได้ยากนะครับ ประมาณ 330 อ่ะมาดูอีกทีมา อ่ะเนี่ยประมาณ 330 นะครับ 40 แตะนิดๆเออ <laughs> โอเคครับไม่ค่อยแรงเลย แต่ก็เท่ดีนะครับ ก็พุ่งดีนะ สวยดีนี่ โอเคครับผมจบ Highway Race ไปที่ 44 วินะครับ ก็เป็นรถที่เอาไว้คอลเลกชันนะครับทุกคนเอาไว้สะสมเนาะเออไม่ได้แรงมากคันนี้นะครับ แล้วก็เน้นสวยงามมากกว่านะครับ โอเค ไปครับเดี๋ยวพาไปบ้านเราก่อนแล้วกันเนาะไปขับเล่นกันบ้างนะครับ ผมไม่ได้ไปขับcircuit นะ circuit มันค่อนข้างนานนะคันนี้ แต่มันจะนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวหาทางเข้าหมู่บ้านก่อนรู้สึกว่าหมู่บ้านจะอยู่นี่ เฮ้ยมีเหินด้วยเหรอเกมนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยอ่ะเหินให้ดูเลยเอ้า อะไรวะ <laughs> ทุกคนเกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้คือผมจะเหินอยู่แล้วอะ เดี๋ยวผมไปตั้งหลักใหม่ก่อนนะ กำลังจะไปหาบ้านเลยเจอที่เหินพอดีเนาะเออ ได้เวลาเฉิดฉาย take ที่2 action มาครับ burn ยางแล้วครับโอ้โหนี่รถเริ่มต้นนี่รถเริ่มต้นอีกหนึ่งคันใช่ปะ โอเคไปจ้า burn ยางไปแล้วจ้า มาดูกันนะว่าเจ้าคนนี้เนี่ยจะบินยังไงจะฮู้แปะ เหินไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะเอาละครับรู้สึกว่าหมู่บ้านจะอยู่นี่นะครับ นี่ไงเจอแล้วเจอทางเข้าหมู่บ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็ เอารถไปเก็บก่อนเอารถคันงามไปเก็บก่อนเปิดประตูให้หน่อยนี่เป็นไงรั้วกั้นอัตโนมัติ แต่พวกอัตโนมือเฉย เอาละครับไม่มีใครอยู่ในนี้เลยแฮะ โอเคเดี๋ยวเราซื้อหลังนี้แล้วกันนะครับเคลม มา ลงหน่อยลงหน่อย โอเคอ่ะซื้อเลย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดประตู โอเคนี่เราเป็นเจ้าของแล้วนะครับ แล้วเราก็ จะมาเปิดประตูตรงนี้นะครับ นี่คือเปิดประตูแล้วโอเคครับผมขึ้นรถเรียบร้อยนะฮะไปจ้าเอารถเข้าไปเก็บก่อนโอ้โหมืดเลยแฮะ มืดอีกแล้วนะ เอารถเข้าไปเก็บนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะเก็บบ้านได้อะนะครับ นี่โอ้โห สวยงามนะเอาละครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนถ้าชอบรถคันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ดูเครื่องหน่อยมา ดูชัดๆอีกทีมา นี่ <laughs> เครื่องสวยเนาะ